สวัสดีครับวันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่อง Bossza ในรายการรถบ้านบอสนะครับ วันนี้ก็มี ATV มานำเสนอนะครับผมตัวนี้แบบว่ายอดฮิตเลยนะแต่ของผมเนี่ยมาแบบว่าซอมบี้นิดนึง ที่มันซอมบี้เพราะว่าชุดสีมันไม่ครบนะคันนี้ แต่ทุกอย่างใช้งานได้ปกติและใช้ได้ดีมากด้วย คือที่อยากมาบอกคือเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง 150cc เกียร์ออโต้นะฮะ เดินหน้าถอยหลัง ได้ครับ ไม่มีเกียร์นะฮะ เป็นออโต้นี่ ปึ๊บ เดินหน้า ตรงกลางเกียร์ว่าง ตัวนี้ถอยหลังครับ สุดยอดมาก ดอกยางด้านหลังจะเป็นยางหนามนะครับด้านหน้าจะเป็นยางถนนเรียบนะครับยางทางฝุ่นนะครับ ก็ยังตะกุยดีครับ แล้วก็ขับขี่โคตรมันเลยเพราะว่าเจ้าของเขาเปลี่ยนโช้คมาเป็นโช้คแก๊ส3ต้นเลยครับหลัง1ต้น หน้าคู่หนึ่งครับ ประมาณนี้ ก็เฟี้ยวอยู่นะ ต้องไปซื้อชุดสี ใน Shopee Lazada มาใส่นะครับชุดละประมาณ 4,000 กว่าบาทกับ 5,000 กว่าบาท ตัวนี้รถจะเป็นบอดี้กลางนะครับ คันค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึง ความสูงก็ประมาณเอวผมนะครับ ถ้าแฮนด์ประมาณพุงเลยครับ ถ้าเบาะประมาณเอวครับ คันใหญ่นะครับ ชุดสีสันไม่ต้องดูเลยครับ ช่วงล่างดี ยางยังดีถ้ายางควรจะเปลี่ยนล้อหน้าฮะคู่หน้าให้เป็นดอกตะกุยเหมือนกันนะฮะ ประมาณนี้เครื่องดีเลย เดี๋ยวลองขับขี่ให้ดูครับ ไอ้พลอย ลองขับขี่ให้ดู เดี๋ยว ลงทางฝุ่นให้ดูด้วยวันนี้ แบบว่าซัดๆลุยๆเลยทีเดียว จะวิ่งดีแค่ไหน แล้วก็คันนี้ใส่แบตเตอรี่ให้ใหม่นะครับ แล้วก็โช้คปั๊มบนของใหม่ เขาไปตรงไหนถ่ายตรงนั้น นี่แล้วเขาจะไปลงป่าตรงนั้น เปิดสวิตช์นะครับ แรงมากครับคันนี้ โต้นเลย เดี๋ยวลุยดงไม้เลื้อยให้ดูครับ กำลังแบบว่ากำลังท้องนี่คือเหลือๆเลยฮะคันนี้ผมบอกเลยว่ามันสุดยอดมากเพราะว่าเครื่องนะเป็น150 cc แล้วเป็นเกียร์ออโต้ด้วยเดี๋ยวใส่เกียร์ถอยหลังให้ดู คือถ้าใครเอาไปเปลี่ยน body ตามสไตล์ของคุณนะสวยเลยใน Shopee Lazada มีขายนะ ที่ผมขายได้ขายไม่แพงขายถูกๆเลยคันนี้ ถ้ารถเฟรมเต็มชุดสีครบ จะอยู่ที่ประมาณ 25,000 ถึง 30,000 กว่าลอง search ดูนะฮะ ATV ยี่ห้อ konik NONIK เฮ้ย ถูกแล้ว NONIK 150 cc ออโต้นะ ต้องไปเกียร์ออโต้ด้วยนะ เพราะว่า konik มี 125 ด้วย 150 ด้วย ถ้า 150 จะเป็นออโต้ ถ้า 125 จะเป็นเกียร์เท้านะครับ 5 เกียร์ 4 เกียร์อะไรของเขาอ่ะ ไม่สนุกครับพวกนั้น เดี๋ยวถอยหลังให้ดูนะครับ แรงเหลือจริงครับคันใหญ่ด้วยแล้วก็สายลุยไม่ควรพลาดผมขายในราคาถูกๆไปเลย 12,500 บาทอ่ะ 12,500 บาทจัดส่งฟรีภาคกลางนะครับผม จัดส่งฟรีภาคกลางผมไปส่งเองนะถึงที่เลยนะครับมาไว้วางใจได้นะครับผม โอเคยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับกับช่อง Bossza ในรายการรถบ้านบอสนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ เห็นรถปะ